ครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เอาข่าวดีๆมาฝากเกี่ยวกับอสมกันนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจในข่าวและรายละเอียดของข่าวขอแนะนำฟังกันให้จบนะครับ ก่อนฟังข่าวกด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ มาฟังรายละเอียดข่าวกันนะครับ คณะรัฐมนตรีไฟเขียวค่าตอบแทนโควิด สิบเก้า ให้อสมอีก สาม เดือน นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พบปะกับอสมภาคใต้ที่เข้าร่วมประชุมวิชาการอสมภาคใต้ที่จังหวัดพัทลุง ผ่านระบบประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยกล่าวถึงผลประชุมคณะรัฐมนตรีล่าสุด เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ได้มีมติอนุมัติเพิ่มค่าตอบแทนให้กับอสมอีก สาม เดือน คือเดือนตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกเดือนละ ห้าร้อย บาท จากที่จ่ายไปแล้ว เจ็ด เดือนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา สิ่งนี้เป็นผลจากการทำงาน รัฐบาลได้เล็งเห็นผล ถึงความเสียสละ ความทุ่มเท ความขยันขันแข็งของอสมทั่วประเทศ ถือว่านายกรัฐมนตรีรักษาสัญญากับอสมอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตาม หลังได้ค่าตอบแทนแล้วขอให้อสมขยันมากขึ้น เนื่องจากเป็นงบประมาณของประเทศ แต่ถือเป็นสิ่งตอบแทนค่าป่วยการ ที่อสมได้เสียสละความสุขส่วนตัว ซื้ออุปกรณ์ต่างๆไปดูแลประชาชน และมีผลให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่รับมือโรคโควิด สิบเก้า เป็นอันดับหนึ่งของโลก ด้วยพลังของแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และอสมทุกคน เนื่องจากเราทำงานกันเป็นทีม และไม่ใช่รับมือกับโรคโควิด สิบเก้า เท่านั้น ยังสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้ทุกเรื่อง นายอนุทินกล่าว ครับก็สรุปได้ว่าทางรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขจะเพิ่มค่าตอบแทนให้แก่อสมทุกคนนะครับ อีก สาม เดือน เดือนละ ห้าร้อย บาทต่อคนนะครับ ห้าร้อย บาท สาม เดือนรวมกันก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ยินดีกับอสมทุกๆท่านนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีข่าวสารใหม่ๆจะได้รู้และรับทราบกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ